ดีครับพี่ม่อน
ค่ะ ตลาดยังปิดต่ำกว่าโลที่แล้วนะคะโลที่แล้วพันสามเจ็ดห้าสิบห้าธันวา
ครับ ใช่ ก็หลุดหนึ่งสามเจ็ดห้า
ค่ะค่ะ หลุด
นะครับ
ฮะ
ถัดไปครับพี่ม่อนก็ถ้าลาก
ค่ะ
trend line ตัวแนวรับถัดไปก็จะอยู่ที่หนึ่งสามห้าแปด
หนึ่งสามห้าแปดนะคะ
อ่าจะเป็นแนวรับถัดไปถ้าถ้าลาก trend line ขาลงลงมานะครับจะเห็นกรอบ
อืม
channel เขาอยู่ที่หนึ่งสามห้าแปดขณะที่กรอบบนนะครับ กรอบบนในกรณีที่หากว่ามีการ rebound ขึ้นมาจริงๆเนี่ย แบบกรณีที่โลกสวยเลยนะครับ ก็อยู่ที่บริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ
ค่ะ
นะครับ
พรุ่งนี้ อ่ะ
แล้วก็ในส่วนของหุ้นนะครับ ช่วงนี้อาจจะต้อง
ค่ะ
wait and see ก่อนนิดนึงนะครับ
อ่า
ผมเชื่อว่าอาจจะมีภาพของการ rebound ขึ้นมาได้ ถ้าเกิดว่าไม่มีเหตุระเบิดเพิ่มเติม แต่ว่าช่วงปลายสัปดาห์นะครับ เชื่อว่านักลงทุนก็คงจะกลับมาขายเพื่อลดความเสี่ยงในช่วงวันเสาร์อาทิตย์กันอีกรอบหนึ่งเช่นกัน เพราะฉะนั้นตลอดสัปดาห์นี้นะครับ ตลอดสัปดาห์นี้เนี่ยตลาดหุ้นคงจะเป็นลักษณะของการผันผวนค่อนข้างสูงนะครับ wait and see นิดนึงนะครับ ถ้าจะมาดูหุ้นที่สำหรับคนที่เอ่อไม่อยากถือเงินสดนะครับ ไม่อยากถือเงินสดนะครับ แล้วพอรับความเสี่ยงได้นะครับ อาจจะมองไปที่หุ้นเกี่ยวข้องกับการส่งออก
ค่ะ
นะฮะที่มีโอกาสนะมีโอกาสที่จะนักลงทุนสถาบันอาจจะกลับมามองว่ามีโอกาส outperform ตัวอื่นนะครับ ก็อาจจะเป็นที่พักเงินนะฮะก็ยกตัวอย่างเช่นอย่างตัวเดลต้าวันนี้ก็มีการบวกขึ้นมานะครับ
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจคือตัว เค ซี อี นะครับ เกี่ยวข้องกับการส่งออก แล้วก็น่าจะแข็งกว่าตลาดในช่วงนี้ ก็คือหลายฝ่ายก็มองว่าไม่น่าเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในประเทศนะครับ ตอนนี้ก็เลี่ยงพวกหุ้นพวกหุ้นเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวโรงแรมต่างๆไปก่อนนะครับ อาจจะมองกลุ่มนี้ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเผื่อไว้นะครับ เผื่อฟลุกนะครับ อันนี้คือกลุ่มเผื่อฟลุกนะครับ คือตอนนี้ก็เริ่มมีกระแสในเรื่องของการซื้อกล้อง ซี ซี ที วี เพิ่มเติม
หืม
กล้อง ซี ซี ที วี กล้องวงจรปิด
อ๋อซี ซี ที วี ค่ะกล้องวงจรปิดค่ะ
อ่ะนะครับ
มีซื้อเพิ่มนะคะ
อ่า มีโอกาสนะครับ ก็ก็เหมือนจะมีโอกาสเพิ่มเติมของหน่วยงานภาครัฐนะครับ
โอ้ ค่ะ
ผมก็พยายามสกรีนมาว่ามันมีตัวไหนที่ขายกล้องบ้าง
ค่ะ
นะครับ
<laughs> อ่ะ
หลักๆก็จะมีอยู่สองตัวครับพี่ม่อนอันนี้ก็เผื่อไว้
คนตลาดหุ้นหากินได้ทุกรูปแบบเชิญนะ
อ่า ก็มีอยู่สองตัวนะครับ
ค่ะ
ที่สกรีนมา ก็จะมีหุ้น Forth กับ iLink
F O R T H U
อาร์ ทีเอช
เดี๋ยวนะฮะ พี่ขอดู
ครับ
สิบบาทยี่สิบฟอสนะฮะ
อ่า ก็เห็นว่าก็ก็เหมือนจะแข็งกว่าตลาดนะครับ ตรงนี้เนี่ยให้จุด stop loss ไว้นิดนึงนะครับสำหรับคนที่อาจจะเก็งกำไรตามธีมพวกนี้นะครับ
ค่ะ
ก็จุด stop loss เก้าจุดเก้าศูนย์
เก้าจุดเก้าศูนย์ ค่ะ
ครับ หลุด stop loss นะครับ แล้วก็ตัว
อืม
iLink นะครับ วันพรุ่งนี้ย้ายจาก เอ็ม เอ ไอ เข้าเซ็ตด้วย
อืม
นะครับ ย้ายจาก เอ็ม เอ ไอ เข้าเซ็ตเป็นวัน stop loss ที่ ยี่สิบ บาทนะครับ
ยี่สิบบาท stop loss นะคะ
ครับสำหรับตัว iLink นะครับอันนี้ก็เผื่อไว้
ตอนนี้ยี่สิบจุดหก นะ
จุดหกครับ
แข็งเหมือนกันนะตัวเนี้ย
อ่าแข็งเหมือนกัน
ไม่ขึ้นไม่ลง
โลเดิมอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เพราะฉะนั้นก็ถ้าหลุดก็ stop loss ก่อนนะครับ แต่ถ้าไม่หลุดน่าจะเก็งกำไรได้
อืม
แล้ววันพรุ่งนี้ย้ายเข้าเซ็ตอ่าครับ
เข้าเซ็ต เออเขามีงานเลี้ยงด้วยพวกนี้อืม
ครับ
เข้าเซ็ต
นี่ก็ก็เผื่อเอาไว้นะครับ
อ่ะ
แต่ว่าถ้าใครกลัวความเสี่ยงช่วงนี้สัปดาห์นี้หยุดเทรดก่อนก็ได้นะครับ
ค่ะ
ถือเงินสดก่อน
อ๋อ เพราะอาการตลาด
เพราะว่า
ค่ะ
เชื่อว่าคงจะผันผวนจนถึงจนถึงสุดสัปดาห์เลย
สุดสัปดาห์เลยเนาะ
นะครับ
อืม
เพราะว่าสุดสัปดาห์เนี่ยก็คงจะกลับมากลัวกันอีกรอบว่าช่วงเสาร์อาทิตย์จะมีอะไรอีกหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ
นะครับ
ค่ะ ๆ ๆ อืม อาการก็ไม่
ก็เป็นช่วงวันหยุดก็จะคล้ายกับช่วงที่เกิดเหตุชุมนุมก่อนหน้านี้นะครับ คนก็จะกลัวในช่วงปลายสัปดาห์กัน
ค่ะ พอวันหยุดก็ทิ้งกัน อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม
อ่า อะไรอย่างนั้นนะครับก็น่าจะเกิดภาพนั้นกันอีกรอบหนึ่ง
เก็บกอดเงิน ค่ะ ๆ อืม
แล้วก็ถ้าสุดสัปดาห์ไม่มีอะไรวันจันทร์ก็เก็งกำไรกันอีกรอบอะไรอย่างเงี้ยครับ น่าจะเป็นภาพนี้ซื้อดีกว่านะครับ
อืม ค่ะ ๆ อะ
แล้วก็ถ้าหุ้นที่ปลอดภัยก็อย่างที่บอกก็โฟกัสไปที่เกี่ยวข้องกับการส่งออก
ค่ะๆ
นะ
อืม ส่วน Derivative Warrant ถ้าอาการเป็นอย่างนั้น พวกที่ตาม Derivative Warrant เป็นยังไงบ้างคะคุณมิ้ง
เอ่อคงต้องเล่นเร็วนะครับพี่ม่อนต้องเล่นเร็ว เพราะว่าถ้าดู
อือ ๆ
จากตรงนี้เนี่ย ถ้าหลายคนที่อาจจะเล่นช้าเนี่ยจะเห็นว่าวันนี้เนี่ยลงมาเราได้
ติดเลย พอเด้งมาติดเลย
ใคร short เอาไว้เนี่ยโดน
ค่ะๆ
นะครับ เพราะฉะนั้นเอ่อช่วงนี้อาจจะต้องเล่นเร็วนิดนึงนะครับ ถ้าจะเล่น derivative warrant นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถ้าจะเล่นจริงๆเนี่ยเอ่ออาจจะมองหาตัว put นะครับในช่วงที่ตลาด
พุธค่ะ
rebound ขึ้นมา
อืม
ถ้าตลาด rebound ขึ้นมาหาตัว put นะครับ แต่ถ้าตลาดลงหนักๆก็หาตัว long
ค่ะ
นะครับ เน้นไปที่ตัวหลักๆตัวใหญ่ก่อนละกันนะครับ
ๆค่ะ
ก็คงต้องดูตามสถานการณ์
อืม
อันนี้คงคงเลือกมาเป็นตัวตัวตอนนี้คงยากนิดนึงนะครับ
ค่ะๆ เห็นเอ
เพราะไม่แน่ใจคืนนี้มีอะไรอีกหรือเปล่า
โอ ทีเออเอ เอ โอ ที ปตท. <chuckles>
เพราะไม่แน่ใจคืนนี้มีอะไรอีกหรือเปล่า
อ๋อ ใช่ ๆ มีทั้งบ่าย ข่าวลือเยอะนะ ช่วงโซเชียลมีเดียเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของทีวีต่างประเทศ อ่าที่เขาก็
ครับ
ก็ ก็เขาเรียกโหมข่าวในประเทศไทยก็ ก็น่ากลัว เอาปัจจัยนู่นปัจจัยนี่มาสานต่อกันเยอะนะ
ครับ
ที่ ที่เห็นนะคะคุณผู้ชมที่เราติดตามข้อมูล
ก็ ครับ แต่อย่างน้อยอยากให้ดูข่าวจากทีวีน่าจะน่าจะค่อนข้าง firm กว่าดูตามโซเชียลมีเดียนะครับ
ค่ะ
เพราะวันนี้ข่าวในโซเชียลมีเดียก็ค่อนข้างที่จะเป็นการให้ข่าวที่ค่อนข้างผิดค่อนข้างเยอะ
อืม อา ได้ค่ะ
นะครับ
อืม ๆ ก็กลัวเหมือนกันข้อมูลข่าวอ่อน
ก็
อ่อนไหวง่ายตอนนี้นะคะ จะไปแถวนี้
<laughs> ครับ
อ้าว ก็ อะ อะไรเงี้ย มันก็ไปกันไม่ได้นะคะอืม
ครับ แต่ถ้าลงมาหนักๆนะครับแล้วใครที่ขายหุ้นออกไปแล้วกอดเงินสดอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
wait and see นะครับ ผมเชื่อว่ากองทุนส่วนใหญ่ที่ที่ที่คุยมานะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยในช่วงที่ผ่านมาตลาด sideway ไม่ไปไหนไม่ขึ้นไม่ลงเนี่ยเขาก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน
อืม อืม เข้าออกไม่ได้
กองทุนก็รอเหมือนกันนะฮะ
อืม
ถ้าลงถึงจะหาจังหวะเข้าซื้อได้
ค่ะ
ถ้ามันนิ่งๆไม่ไปไหนเขาก็ทำอะไรไม่ได้
อืมๆ
นะครับ เพราะฉะนั้นการลงมาหนักๆเนี่ยกอดเงินสดไว้นิดนึง ผมเชื่อว่าเอ่อสุดท้ายแล้วกองทุนน่าจะเริ่มกลับเข้ามาเก็บหุ้นกันอีกรอบ
ค่ะ
นะฮะ
หมดละ งั้นก็ลุ้นพรุ่งนี้นะมิกนะ
ครับ
แนวรับของคุณหนึ่งสามห้าศูนย์
อ่าถ้า หนึ่งสามห้าแปดครับ
ห้าแปด เนาะ แต่ถ้าหลุด
เป็นตัวตัว trend line ครับ
ตัวเทน ถ้าหลุดแล้ว next ต่อไปมันเท่าไหร่
ถ้าหลุดนะครับ ถัดไปเนี่ยอาอาจจะมองไว้ที่แป๊บนึงนะฮะ ถ้าดู low เดิมที่เขาเคยทำเอาไว้ ต้องย้อนไปไกลนิดนึงนะฮะ
อืม
ก่อนหน้านี้ที่มันเคย sideway สักระยะหนึ่ง
ตอนสองพันหนึ่งมั้ง
เอ่อมันทำเอาไว้ที่ เอาแป๊บนึงนะอาจจะต้องดูย้อนไปไกลนิดนึงเลย
มิงอยู่หน้าจอ
โอ้ถ้าหลุดครับถ้าหลุดถัดไปเนี่ยอาจจะเห็นหนึ่งสามสี่ศูนย์ได้เหมือนกัน
อ๋อก็ตรงนั้นอีกเนาะช็อตหนึ่ง
อ่า ครับเป็นอีกช็อตหนึ่งที่เคยทำโลไว้
เอ๊ะช็อตหนึ่งสามสี่ศูนย์เมื่อไหร่มิงที่เห็นในตารางอะในกราฟอะ
ที่เคยเกิดขึ้นมันช่วง สองพันสิบสี่ ต้นปีครับ
สองพันสิบสี่อ๋อโอเค
ต้นปี
อืมอืมอืมใช่จำได้กุมภาล็อตนั้นอะ
อ่าครับ
ใช่ไหม
อ่าฮะประมาณนั้น มีรอบหนึ่ง
สองพันสิบสี่นะมิง
สองพันสิบสี่ ช่วงต้นปี
อันนี้สองพันสิบห้า
ฮะปีที่แล้ว
มันเกิดขึ้นธันวาตุ้มแล้วนะ
ปีแล้ว
ตุ้มตอนสองพันสิบห้าแล้วก็ไปตุ้มตอนตอนต้นปีใช่ไหมตุ้มชะต้นปีกับท้ายปีเหรอ
ฮะ ใช่ ต้นปีกับท้ายปีครับ
โอเค อืมอันนี้กลางปี กลางปีมาเร็ว
ก็ ครับสัปดาห์นี้เว้นแอนซีนิดนึง
ได้ โอเคโอเค
ครับ
ได้ได้อ่ะขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะนั่นเป็นข้อมูลจากบริษัทหลักทรัพย์